สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับวันนี้ก็จะมาพบกันในซีรีส์ที่ว่าเสน่ห์ในตัวคุณและสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของชาวราศีสิงห์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับสวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ 5,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวในวันเสาร์นี้ตอน 6 โมงเย็นนะครับเปลี่ยนเวลามาเป็น 6 โมงเย็นนะครับผมก็กิจกรรมการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับดูดวงฟรีคนละ1คำถามก็มีเช่นเดิมนะครับผมสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนท่านที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่ออายุพร้อมคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมท่านละ1คำถามนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเป็นฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมกับเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์นะครับว่าภายในปลายปี 2564 นี้คุณมีเสน่ห์ในด้านใดบ้างและอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของชาวราศีสิงห์นะครับผมขอเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม เสน่ห์ของชาวราศีสิงห์เลยนะครับช่วงข้อแรกเลยนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมามากๆนะครับผมว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับคุณจะไม่ยอมทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับการทำอะไรของคุณเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวจะต้องบริสุทธิ์และจะต้องถูกต้องจะยึดหลักคุณธรรมแล้วก็ยึดหลักความซื่อสัตย์เป็นหลักเลยนะครับผมอาจจะเป็นข้อแรกที่สำคัญมากๆสำหรับคุณเลยนะการที่คุณจะทำอะไรเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นสีเทาๆหรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะไม่ยอมทำเลยนะครับผมคุณจะไปแบบว่าตรงๆเลยนะครับผมแต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะบางทีคนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจคุณก็จะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยคุณตรงเกินไปหรือเปล่าคุณอะไรเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคุณยึดในเรื่องของความถูกต้องยึดในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็ยึดในเรื่องของความซื่อสัตย์เป็นหลักนะครับผมก็จะเป็นเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ข้อแรกนะครับผมแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนเลยนะครับผมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคน ที่ทำอะไรเพื่อคุณเสมอนะครับผมแต่กลับกันนะถ้าใครมาร้ายกับคุณคุณก็จำไปตลอดเหมือนกันนะครับผมคุณจะเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะฝังใจกับคนที่ทำอะไรดีๆให้คุณนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศี สิงห์ในเรื่องของการที่ซื่อสัตย์นะผมเป็นหลักเลยนะความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาของคุณและการที่ไม่ลืมบุญคุณของคนของชาวราศีสิงห์เนี่ยแหละครับผมเป็นเสน่ห์หลักๆของคุณนะครับผมแล้วคุณก็เป็นเพื่อนที่แสนดีกับคนรอบข้างด้วยนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะมีคำพูดมีอะไรต่างๆที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างที่ดีเสมอนะครับผมคุณจะเป็นลักษณะของการที่คุณค่อนข้างจะใจเย็นค่อนข้างจะปล่อยวางนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับผมจะมีเพื่อนฝูงจะมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาขอคำปรึกษากับชาวราศีสิงห์เป็นจำนวนมากนะครับผมเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็นค่อนข้างจะปล่อยวางเก่งค่อนข้างจะมีความตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์กับคนรอบข้างด้วยนะผมคุณมีความเป็นมิตรมากๆแล้วคุณพร้อมที่จะให้คำปรึกษาดีๆกับเพื่อนกับใครต่างๆได้เสมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนรักเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าหาชาวราศีสิงห์นะครับผมเพราะคุณค่อนข้างจะมีความตรงไปตรงมาชัดเจนและการที่คุณให้คำปรึกษาใครไปเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาคำปรึกษาของคุณไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะครับผมคุณมีความที่รู้สึกค่อนข้างที่จะมีความใจเย็นเป็นพิเศษด้วยนะครับผมว่าคุณค่อนข้างที่จะใจเย็นค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีความนิ่งนะครับผมมีความนิ่งมีความเป็นที่พึ่งพิงของคนต่างๆได้นะผมเพราะหลักๆของคุณเลยนะผมทั้งตัว4ดาบและตัว6ดาบเนี่ยมันหมายถึงการปล่อยวางนะผมคุณจะมีความใจเย็นคุณจะเวลาที่ใครเข้ามาใครร้อนอะไรมาหาคุณคุณจะสามารถทำให้เขาสบายใจขึ้นได้นะผมว่าคุณจะเป็นเพื่อนที่แสนดีจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ลืมบุญคุณคนด้วยนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้ช่วงปลายปี 2564 ก็คือความดีของคุณนั่นแหละครับผมความดีความเป็นมิตรและการหาให้คำปรึกษาดีๆกับคนอื่นๆเสมอจะเป็นเสน่ห์มากๆนะผมคุณจะเป็นเพื่อนที่แสนดีเป็นคนรักที่แสนดีกับทุกๆคนนะครับผมอันนี้เป็นเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ความนิ่งความใจเย็นความสงบและความตรงไปตรงมาของชาวราศีสิงห์เนี่ยแหละครับผมเป็นเสน่ห์ที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผม โอ้ โอ้ ชาวราศีสิงห์นะครับผมช่วงนี้นะครับผมคุณจะทำอะไรต่างๆนะคุณจะทำด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงกับคนรอบข้างเสมอๆนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับผมบางครั้งเนี่ยคนก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเกินไปหรือเปล่าเป็นคนพูดอะไรที่แบบว่าเหมือนพูดอะไรแบบว่าชัดเจนเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคำพูดของคุณเนี่ยมันมาจากความเป็นห่วงมาจากความรักมาจากความอะไรความหวังดีอะไรต่างๆที่คุณมีให้นะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับผมคุณจะมีลักษณะที่ใครมาพูดกับคุณเขาก็จะหลงเสน่ห์ในความตรงไปตรงมาในความซื่อสัตย์ในความที่มั่นอกมั่นใจของคุณและในการที่คุณเป็นความหวังให้กับใครได้นะผมเวลาที่ใครร้อนมาหาคุณเนี่ยคุณจะสามารถให้ความหวังเขากลับไปได้ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะผมจะเป็นเสน่ห์เป็นที่หมายปองของทั้งคน ทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งคนเพศเดียวกันและคนต่างเพศด้วยนะผมว่าเสน่ห์ของคุณก็คือความน่ารักในตัวของคุณนี่แหละครับผมการเป็นเพื่อนที่แสนดีการเป็นความหวังให้คนอื่นได้เสมอแล้วก็ความมั่นใจของคุณและความใจเย็นของคุณด้วยนะครับผม การพูดของคุณเนี่ยตรงไปตรงมาชัดเจนแล้วก็เจาะไปถึงจิตใจของคนได้ครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับผมจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนที่แสนดีและเป็นคนที่น่ารักในสายตาของคนรอบข้างมากๆนะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความน่ารักมีความห่วงใยกับคนรอบข้างนะผมแล้วคุณก็มีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ให้กับเขาด้วยแล้วคุณก็พร้อมจะให้คำแนะนำพร้อมจะใช้ความใจเย็นกับเขาเสมอแล้วก็มีความมั่นใจให้กับเขาเสมอกลับไปด้วยนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคุณจะเป็นที่แบบว่าเฮ้ยที่พึ่งพิงในการเป็นที่ปรึกษานะผมใครมีเรื่องอะไรต่างๆเขาก็จะเอามาโยนเอามาลงกับชาวราศีสิงห์หมดในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามจะเข้าหาชาวราศีสิงห์เลยเพราะความน่ารักแล้วก็เวลาคุยกับคุณเสร็จเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงการที่มีความหวังกลับไปได้ทุกครั้งนั่นแหละครับผมอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ค่อนข้างจะดึงดูดคนรอบข้างมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม เดี๋ยวผมดูต่อให้นะครับผมว่าเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงอีกนะครับในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม ช่วงนี้นะครับผมคุณเป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นในอะไรต่างๆได้เสมอด้วยนะครับผมคุณเป็นคนที่จะล้มไปกี่ครั้งคุณก็พร้อมจะลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับผมคุณเป็นคนที่ไม่กลัวกับความผิดหวังไม่กลัวความล้มเหลวนะครับผมแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่จัดการเรื่องอะไรต่างๆด้วยสมองด้วยความฉลาดเฉลียวของคุณด้วยนะครับผมคุณเป็นการจัดการอะไรหลายๆอย่างได้ดีนะครับผมโดยเฉพาะกับเรื่องของความผิดพลาดกับเรื่องของความล้มเหลวคุณจะรู้จักกับการจัดการว่าเฮ้ยคุณจะจัดการกับความล้มเหลวยังไงถ้าสมมติว่าคุณล้มไปในวันนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้คุณจะสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดจากความล้มเหลวอันนั้นได้ทันทีนะครับผมความฉลาดในการแก้ไขปัญหาก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของชาวราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็จะทำให้ช่วงนี้คุณจะเป็นนักจัดการกับปัญหาได้อย่างดีนะผมทำให้ตอนนี้หลายๆปัญหาหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะพุ่งเป้ามาหาชาวราศีสิงห์นะครับผมเพราะเขารู้นะครับผมว่าคุณสามารถจัดการกับปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับผมคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีสำหรับทุกๆคนเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงนี้นะผมจะมีเรื่องปั่นป่วนอะไรเข้ามาให้ชาวราศีสิงห์ตัดสินใจอยู่เสมอๆจากคนรอบข้างนะครับผมคุณมีลักษณะของการที่ช่วงนี้คุณอาจจะมีจะรับเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆของผู้คนรอบข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะว่าคุณจะเป็นที่แบบว่าเหมือนกับว่าเวลาใครมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมเขาจะมุ่งเป้าเข้ามาให้คุณจัดการนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับค่อนข้างวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นนะครับผมเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยจะนำปัญหามาให้คุณค่อนข้างจะเยอะนะครับผมค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยบางทีคุณก็เบื่อนะบางทีคุณก็อะไรต่างๆก็ต้องมาลงกับคุณนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยเขา ใครต่างๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าคุณสามารถจัดการกับปัญหาได้ดีนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมุ่งเป้ามาที่คุณเป็นหลักนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะอบอุ่นด้วยนะครับผมการคุณจะถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยหงุดหงิดใจเหมือนกับอะไรต่างๆก็ต้องมาลงที่คุณแต่เขาก็รู้ว่าคุณก็มีความอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่นะผมมีการจัดการที่ดีแล้วคุณก็มีความใจเย็นมากๆด้วยนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 เนี่ยคุณจะเป็นเพื่อนที่แสนดีเป็นคนรักที่แสนดีกับคนรอบข้างนะผมเวลาใครมีเรื่องอะไรต่างๆหรือมีอะไรที่ปัดป่วนมาหรือมีปัญหามีอะไรต่างๆมาคุณจะเป็นคนแรกที่เขานึกถึงนะผมคุณจะเป็นคนแรกที่เขารู้ว่าจะจัดการกับปัญหาได้และเขาจะรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่เวลาที่มาคุยกับคุณหรือว่ามาขอคำปรึกษาหรือว่ามาให้คุณจัดการอะไรต่างๆให้แล้วผมเขาจะรู้ว่าเขาจะได้รับคำตอบที่ดีกลับไปเสมอนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ คุณเป็นนักจัดการที่ทรงพลังจริงๆนะครับผมว่าคุณเป็นนักจัดการที่ทรงพลังเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ในบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีความแบบว่ายังไงครับมีความเหนื่อยมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมอะไรต่างๆต้องมาโยนให้คุณก็ตามนะผมแต่เพราะความที่เป็นคนที่อัธยาศัยดีและเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นมิตรกับคนรอบข้างเสมอๆเนี่ยครับผมเพราะมันมีทั้งตัว Page of Swords แล้วก็ตัวของ7ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆแล้วคุณก็เผื่อแผ่พลังตรงนี้ไปสู่คนรอบข้างของคุณด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับผมปัญหาอะไรก็ต่างๆก็ไม่รู้จุกจิกอะไรเยอะแยะมากมายจะเข้ามาหาคุณนะครับผมแต่ว่าพอเขารู้ว่าเฮ้ยคุณจะไม่ปฏิเสธนะครับผมคุณจะเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธคนอื่นแล้วค่อนข้างจะเป็นเพื่อนที่แสนดีเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นที่ มุ่งเป้าสำหรับคนรอบข้างนะผมว่าคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะพุ่งเป้ามาหาคุณเพราะเขาจะรู้ว่าถ้าเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปเสมอแต่ว่ามันก็จะเป็นเสน่ห์ของคุณมากๆนะผมความเป็นมิตรความเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคนเพื่อนเยอะเป็นคนที่ใจดีนะครับผมของคุณแล้วคุณก็มีคำปรึกษาเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนๆได้ดีเสมอนะครับผมเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้เลยนะผมว่าคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีแล้วก็ค่อนข้างจะเฉลียวฉลาดในการจัดการกับปัญหานะครับผมไม่ว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออะไรต่างๆไม่ว่าจะมีเรื่องปัญหานู้นปัญหานี้ใครจะมีเรื่องอะไรปั่นป่วนทะเลาะอะไรกับใครมาจะมาลงจบที่ชาวราศีสิงห์เป็นคนสุดท้ายเสมอนะครับผมเพราะเขาจะรู้ว่าไอ้คุณจะเป็นคนที่จัดการอะไรต่างๆได้มีภาวะของความเป็นผู้นำนะครับผมแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของทุกคนได้แล้วก็มีค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เพื่อนเยอะนะครับผมเพื่อนเยอะแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะดูแลเพื่อนๆได้อย่างดีนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 เนี่ยความเป็นมิตรความคำปรึกษาที่ดีๆคำพูดดีๆความอะไรครับความใจเย็นของคุณนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนรอบข้างของชาวราศีสิงห์ได้ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับผมว่าภายนอกที่คุณดูเป็นมิตรดูแบบว่าคนนู้นคนนี้เข้ามารุมล้อมรอบคุณมากมายเนี่ยภายในใจคุณมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ขอสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับผม ขอสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอสิ่งที่อยู่ในใจ ของชาวราศีสิงห์ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมภายนอกของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรค่อนข้างที่อะไรแต่ภายในใจของคุณบางครั้งคุณก็รู้สึกอยากที่จะอยู่คนเดียวบ้างเหมือนกันนะครับผมคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะเป็นอิสระหรือว่าอยากที่จะเหมือนกับบางทีเนี่ยคุณเป็นที่พึ่งพาของใครอะไรหลายๆคนได้แต่บางทีคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณต้องการใครนะผมจะไม่ค่อยจะมีใครให้คำปรึกษาคุณได้เลยนะผมถึงแม้เวลาที่ใครที่มีปัญหามีอะไรเข้ามาหาคุณเอามาอะไรต่างๆกับคุณก็ตามนะผมแต่ในบางครั้งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมคุณก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาพูดจาหวานๆกับคุณมาให้ความหวานกับคุณนะครับผมเพราะคุณจะรู้สึกเหมือนกับบางทีเนี่ยคุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับผมถึงแม้คุณจะเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างของเพื่อนฝูงของอะไรต่างๆใครมีปัญหาอะไรก็เอามาลงกับคุณนะครับผมแต่คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยบางครั้งคุณก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมว่าเวลาที่คุณต้องการหรือเวลาที่คุณโหยหาเนี่ยกลับไม่มีใครสักคนที่มาอยู่เคียงข้างคุณคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็น The Fool นะครับผมเหมือนกับว่าคุณเหมือนอยู่คนเดียวในโลกเหมือนกับคุณไม่มีความมั่นคงไม่มีความมั่นใจกับคนรอบข้างเลยนะผมทั้งที่คุณแต่แสนดีกับเพื่อนๆกับคนรอบข้างกับคนรักกับอะไรต่างๆเสมอนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนราศีสิงห์ค่อนข้างจะโหยหาคุณอยากจะให้ใครบางคนเนี่ยมาพูดคำหวานๆกับคุณบ้างมาเป็นที่พึ่งพามาเป็นที่ปรึกษาให้คุณบ้างเวลาที่คุณมีปัญหานะครับผมแล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งคุณอยากที่จะเด็ดขาดอยากที่จะตัดนะครับผมอยากที่จะตัดอยากที่จะไม่เอาและเบื่อหน่ายกับคนที่เข้ามาเบื่อกับอะไรต่างๆก็ตามนะผมบางทีคุณอยากที่จะพูดแรงๆกับเขาแล้วผมว่าเป็น Devil กับ Queen of Swords นะผมอยากที่จะเฮ้ยไม่ต้องอะไรอะมึงอะไรบางทีคุณอยากจะวีนอยากที่จะอะไรบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะผมคุณค่อนข้างที่จะมีความใจเย็นหรือมีความเป็นผู้ใหญ่นี่แหละครับผมที่ค่อนข้างจะข่มคุณเอาไว้แล้วค่อนข้างที่จะทำให้คุณบางทีคุณเบื่อบางทีคุณเหนื่อยกับการที่เป็นที่พึ่งให้แต่คนอื่นแต่เวลาที่คุณเดือดร้อนเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคนอื่นกลับไม่เคยที่จะให้คำปรึกษาหรือเป็นที่พึ่งพาให้คุณได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยมีอารมณ์เหมือนกับว่าเก็บกดอยู่ข้างในใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมบางทีเนี่ยคุณก็อยากที่จะตัดปัญหาใครเข้ามาไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แต่คุณก็ทำไม่ได้นะผมเพราะความใจดีของคุณนี่แหละครับผมความใจดีความอบอุ่นความมีน้ำใจของคุณนี่แหละครับผมที่มันทำให้คุณเนี่ยก็พร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะให้โอกาสกับทุกๆคนนะว่าเป็นหนึ่งเหรียญเหมือนกับตัวภายนอกเลยแล้วเพราะฉะนั้นถึงภายในของคุณเนี่ยจะมีความปั่นป่วนมากมีความเบื่อหน่ายมีความรู้สึกอยากจะมีที่พึ่งพาอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ว่าคุณก็จะยึดหลักที่ว่าเอ้ยคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะรับฟังหรือว่าอดใจไม่ได้ที่จะให้ความช่วยเหลือจากคนรอบข้างแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณจะเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไรต่างๆคุณก็มีความใจดีด้วยนะผมว่าจะเป็น อาจจะเป็นเสน่ห์ของคุณด้วยทั้งภายในทั้งภายนอกนะผมก็คือคุณอดใจไม่ได้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับผมถ้าหากว่าใครเดือดร้อนอะไรมาเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะหยิบยื่นไมตรีพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดนะผมถึงแม้บางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งกับอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่คุณก็จะอดใจไม่ได้ทุกๆครั้งนะผมจะเป็นทั้งภายในและภายนอกอันนี้จะเป็นสิ่งที่เหมือนกันเลยนะผมคุณมีความใจดีเป็นที่ตั้งนี่แหละผมทำให้ถ้าใครที่จับจุดอ่อนของชาวราศีสิงห์ได้นะผมในช่วงนี้นะคุณเวลาที่คุณใจดีเนี่ยโอ้ยคุณพร้อมที่จะให้ถวายหัวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะผมอย่าใจดีมากเกินไปก็จะดีกว่านะผมบางทีก็ต้องรักตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้ช่วงนี้นะครับผมคุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนกับสิ่งที่คุณเป็นน่ะคุณจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนหรือมีใครต่างๆเยอะแยะมากมายหรือคุณช่วยเหลือใครเนี่ยเขาก็จะผลักดันช่วยส่งเสริมอะไรให้คุณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมในช่วงปลายปี 2564 เนี่ยคุณทำอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดนะคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยการที่คุณช่วยคนนู้นช่วยคนนี้หรือการที่คุณให้คำปรึกษาให้ต่างๆเนี่ยมันจะช่วยผลักดันช่วยส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในการงานหรือในอะไรต่างๆก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าการที่คุณทำเนี่ยบางทีคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณแบบเหมือนง่ายเหมือนพูดตรงๆนะบางคนเขาจะมองว่าคุณซื่อเกินไปหรือคุณอะไรเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้นะครับผมว่าการที่คุณจะทำอะไรต่างๆเนี่ยคุณคิดเอาไว้แล้วว่ามันเป็นการทำเพื่อที่คุณจะส่งเสริมให้คุณไปถึงความสำเร็จได้นะผมแล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีดวงเกื้อหนุนด้วยนะผมสำหรับในสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมคุณค่อนข้างจะมีดวงเกื้อหนุนทำให้คุณนะทำอะไรก็สำเร็จได้และความดีของคุณนะครับผมค่อนข้างที่จะเอาชนะคนอื่นนะครับผมทำให้หลายคนเนี่ยบางทีในจุดที่คุณย่ำแย่หรือในจุดอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็จะได้รับการส่งเสริมหรือได้รับการสนับสนุนแต่ส่วนหลักๆเลยก็เพราะความดีของชาวราศีสิงห์ที่ดีกับคนรอบข้างเสมอนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ชาวราศีสิงห์ในบางครั้งอยากจะวีนอยากจะอะไรก็ตามนะผมแต่พอคุณรู้ว่าเอ้ยคุณทำอะไรต่างๆทำดีอะไรไว้แล้วมันจะส่งผลดีกลับมาหาคุณไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้นหรือในระยะยาวนี่แหละครับผมทำให้ชาวราศีสิงห์ก็เลยคิดมุ่งมั่นในการที่จะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกของจิตใจของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะดีทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับภายนอกคุณก็พร้อมที่จะดูแลคนอื่นพร้อมที่จะดีกับคนอื่นภายในจิตใจของคุณคุณก็รู้ว่าเฮ้ยในวันที่คุณแย่ในวันที่คุณย่ำแย่หรือว่าในวันที่คุณ ต้องการความช่วยเหลือคุณก็มีเพื่อนฝูงมีอะไรต่างๆมาผลักดันให้คุณด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยคุณจะมีความเบื่อบ้างคุณจะมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยคุณเป็น แต่พี่พึ่งพาคนอื่นได้คนอื่นพึ่งพาคุณคุณไปพึ่งพาใครไม่ได้เลยแต่คุณก็รู้ว่าการที่คุณทำอะไรและวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งดีหรือว่าผลดีจากการทำของคุณเนี่ยมันจะส่ง ผลมาให้คุณในระยะยาวเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเราราศีสิงห์เนี่ยตรงนี้ที่คุณเป็นสิ่งที่ยึดมั่นนะครับผมแล้วคุณก็มักจะได้สิ่งดีๆกลับมาเสมอด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ความดีของชาวราศีสิงห์จะเป็นเสน่ห์สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายในเรื่องเสน่ห์ในตัวคุณของชาวราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ